กราบสบายดีสบายดีเบิดซุผู้ซุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวเหมยมื้อนี้สาวเหมยก็ได้เดินทางมาบ้านปินใต้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้มาหาทางเอื้อยหนึ่งเนาะ ทางสาวเหมยก็ยังบ่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ ทางสาวเหมยก็มาครั้งแรกครั้งทำอิฐเนาะเข้ามาถ่ายทำเนาะทางเพิ่นว่าซั่นซะทางสาวเหมยก็สิได้เข้าไปถามโอ้ลมกับเพิ่นบ่ว่าทางเอื้อยเพิ่นนี้ก็ ว่าอยากเปิดใจหาคนคุยหรือว่าโอ้ลมเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็โสดว่าซั่นซะ ทางสาวเหมยก็สิได้เข้าไปถามเรื่องราวข่าวคราวของเอื้อยเพิ่นการเป็นมาของเอื้อยเพิ่นอยู่ ของเอื้อยเพิ่นเนาะโดยจั่งใดก็เข้าไปโอ้ลมถามข่าวคราวของทางเอื้อยเพิ่นพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดย สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดย ชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อสาวหม่อม
ชื่อสาวหม่อม โอ้ อายุจักปีเอื้อย
36
36 ปี โอ้ เอื้อยนี่เคยสร้างครอบสร้างครัวแล้วบ่
บ่เคย
ยังบ่เคยเนาะ
บ่เคย
โอ้ ยังบ่เคยว่าโสดว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โอ้ เอื้อยนี่อายุเอื้อยนี่36เนาะ
โดย
โอ้ คือทางเอื้อยนี่ก็ปัจจุบันนี่ก็แบบคือทางเอื้อยนี่ปัจจุบันนี้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสเอื้อย
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โอ้ ไปหาเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
โดย
ไปหลายปีแล้วบ่
ได้อยู่5 6 7 ปีนี่แหละ
อ๋อ แล้วเอื้อยก็เที่ยวไปเที่ยวมาหรือว่าบ่ได้มาเลย
ปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง <laughs> จั่งซี้แหละ
โอ้ เว้าง่ายง่ายก็ปีหนึ่งเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ
โดย
โอ้ แต่ว่าฮอดปีจั่งมาว่าซั่นซะเนาะ
ปีจั่งมา
คือเอื้อยนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยไปเฮ็ดงานหยังเอื้อย
ขายกับข้าว ขายข้าวแกง
โอ้ ขายกับข้าวขายของกิน
โดย
ทุกอย่างแม่นบ่
ทุกอย่าง
โอ้ เอื้อยเฮ็ดอาหารเป็นแม่นบ่
เฮ็ดบ่เป็น ขายเฉยเฉย
<laughs>
ขาย
มีแต่ขายเป็นเฮ็ดบ่เป็น <laughs>
บ่ได้เคยเฮ็ด ขายแบบว่าเขาทำให้แล้วก็ขาย
โอ
มันมีแม่ครัวต่างหาก
้ เรามีแต่อยู่ในหน้าร้านแบบขายอย่างเดียวเนาะ
อยู่หน้าร้าน
โอ้ แบบว่าเป็นเงินเดือนนี่เดือนเท่าใดเอื้อย
เดือนละหมื่น
เดือนละหมื่น โอ้ กินอยู่นำเพิ่นบ่
กินนำเขามื้อสองมื้อ แต่ว่าเราเช่าห้องเอง
อ๋อ
ตอนเย็นน่ะกินเอง
อ๋อ แบบกินนำเขาเจ้าน่ะสองคาบแม่นบ่
แม่นแม่นกินสองคาบ
อ๋อสองคาบแบบคาบเช้าคาบเที่ยง คาบแลงแล้วมากินเราเอง
คาบเช้า ข้าวแลงเรากินเอง
โอ้ ก็ดีคือกันโอ๊ยเนาะ เราก็ประหยัดไปอีกกันว่าซั้นซะเนาะ คันเราสิมากินเบิดสามคาบก็บ่ไหวแม่นบ่ <laughs> ก็ดีแต่กินนำเพิ่น คือทางเอื้อยนี่ก็อยากสร้างครอบสร้างครัวบ่
เออ อยากสร้างครอบครัว
<laughs> เป็นจั่งใดแบบว่า คือทางเอื้อยนี่ก็โสดมาได้จักปีเอ่ย
โอ้ย โสดหลายปี
เป็นจั่งใดแบบสาเหตุที่ว่าโสดนี่นะ
สาเหตุโสดคือเราบ่มีเวลาคุยกับไผ
โอ
ก็เลยบ่มีไผเข้ามาคุย
้ โอ้ เว้าง่ายง่ายก็เราก็มุ่งมั่นแต่กับ
เฮ็ดแต่งาน
การเฮ็ดงานเนาะ
โดย
อ๋อ แบบคือเอื้อยนี่โสดมาแบบหลายปียังบ่เคยมีไผบ่ ยังบ่เคยแบบลมกับไผเลย
บ่บ่เคยมีเลย
เว้าง่ายง่ายก็เพิ่นยังมุ่งมั่นแต่กับงานก็เลยบ่มีเวลาให้เขาเจ้าเนาะ
โดย
โอ้ แบบคือมีบ่ซะคนที่ว่าสิเข้ามาโอ้ลมกับเอื้อยซะ
ส่วนมากเข้ามาก็มีแต่เป็นหมู่กันซื่อซื่อ แบบบ่ได้คุยถึงแบบเป็นแฟนเป็นหยังเลย
อ๋อ แบบมีแต่ว่าโอ้ลมกันแบบว่าเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันธรรมดาเนาะ บ่คาดสิว่าแบบว่าบ่ได้แบบคิดว่าเป็นแฟนว่าซั้นซะเนาะ
บ่
โอ้ ก็คือทางเอื้อยเพิ่นเว้าแหละเนาะ แบบเพิ่นมาโอ้ลมซื่อซื่อแบบนี้หั้นนะ ก็คือทางเอื้อยนี่ก็ ตอนนี้อะคิดว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวแม่นบ่
แม่น
โอ
อายุก็หลายแหละ
้ แม่น
<chuckles>
ถ้าว่าคือทางเอื้อยคันว่ามีทาง FC สาวเหมยเนาะ ถ้าว่าเพิ่น โอ้ย สนใจทางเอื้อยเพิ่นเดะว่าซั้น อายุเล็งเล็งไว้คือทางเอื้อยนี่มักผู้บ่าวนี่ เอื้อยมักอายุจักปีซะเอื้อย
40-50 60ก็ได้
เพราะว่าเราก็อยากให้เพิ่นมีอายุหลายกว่าเราเนาะ
โดย
อีกอย่างก็เพิ่นผ่านประสบการณ์มาแหน่ เราก็จั่งได้รู้แบบว่าเพิ่นก็รักแพงเราเนาะ เพราะว่าเพิ่นอายุใหญ่กว่าเราเนาะ
โดย
แบบคือทางเอื้อยนี่ก็บ่ได้สร้างครอบครัวเลย
บ่
จนอยู่ได้ฮอด36 ปีเนาะ ก็สมควรเติบอยู่เดะแหละ แบบคือทางเอื้อยนี่ก็ไปหลิ้นไปเที่ยวอยู่บ่เอื้อย
บ่ บ่เคยไปเล่นไปเที่ยวเลย
แบบเลิกงานมานี่ไปไสซะ
เลิกงานมาก็กลับห้องนอน
จักสิไปทางใดเนาะ
ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดงาน บ่ได้ไปไส
<laughs> หมุนเวียนแต่อันเก่า
โรงเรียนแต่อันเก่า
โอ้ คันคือมื้อหยุดเดะ มีมื้อหยุดบ่เอื้อย
เดือนหนึ่งสิหยุดอยู่2วัน
โอ้ และคือมื้อหยุดนี้เอื้อยไปไส
ถ้าไปออกข้างนอกก็สิมีแต่ไปเดินห้าง ซื้อของใช้แค่นั้นแหละ แล้วก็กลับเข้าห้อง
โอ้ โอ้
คือเก่า บ่ได้ไปไส
แบบคือย้านว่าคิดว่าไปมื้อพักมื้อผ่อน โอ้ย ไปหาเฉลิมฉลองก่อนกับหมู่ <laughs>
โอ๊ยบ่
บ่ได้ไป
หมู่เขาก็มีครอบครัวแหละ เขาก็เฮ็ดงานบ่ได้ไปไส
อันที่ว่าหมู่ที่ว่าเป็นหมู่กันนี่ เพิ่นนี่มีสร้างครอบสร้างครัวเบิดแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้ ให้คือเอื้อยนี่เหลือแต่เอื้อยนี่บ่มี
บ่มี
แล้วก็เลยยากเนาะ คันเราสิไปหาหมู่ผัดหมู่ผัดมีครอบมีครัวเราก็เกรงใจเขาเนาะ
ยาก มีครอบมีครัวก็เลยเกรงใจเขาบ่กล้าไปไส
แม่น อีกอย่างเราสิชวนเพิ่นไปนั่นไปนี่ก็เกรงใจผัวเพิ่นเนาะ
โดย
เพิ่นก็เลยว่า อยากหาสร้างครอบสร้างครัวคือกัน อยากให้มีคู่มีแคงเนาะ สิว่าเราไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ก็ไคแหน่
โดย
โอ้ อีกอย่างสมมุติว่าคือเรา ไปผัดบ่มีคนผู้ชายเนาะไปนำเราก็ย้านเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โอ้ แบบคือเอื้อยมักทางใดเอื้อย ผู้บ่าวนี่เล็งไว้
ผู้บ่าวนี่ ไทยก็ได้ ลาวก็ได้ ได้เบิด
โอ้ ลาวไทยก็ได้เนาะ
โดย
ขอแต่ว่าจริงใจ
ขอแต่ว่าจริงใจ
โอ้ โดยๆๆ แต่ว่าขอแต่รักมักเอื้อยเพิ่นแท้ว่าซั้นเนาะ
แม่น
แต่ก็บ่ให้แบบว่ามาตั๋วมาหลอกลวงเนาะ ว่า เอ้ย ข้อยสิรักมักเจ้าเด้ โอ้ลมกันไปพอสักพักผัดว่าบ่รักบ่มักเนาะ เราก็บ่อยากเสียใจเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ ก็คือทางเอื้อยก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่เอื้อยทาง
บ่ค่อยได้เฮ็ด เพราะว่าบ่ได้ค่อยอยู่บ้าน
โอ้
มีแต่หาเงินส่งเขาซื่อ
แม่หาเงินแล้วส่งมาให้ทางบ้าน
ส่งมาให้เขาทางบ้านเขาเฮ็ด
โอ้ ครอบครัวเอื้อยมีจักคนเอื้อย
11 คน
11 คน โอ้ ก็ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เนาะเอื้อยเนาะ
พ่อใหญ่
แต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นก็สร้างครอบสร้างครัวแล้วแม่นบ่
สร้างครอบสร้างครัวออกเรือนหมด
โอ้ แต่แบบคือคนที่ยังทันได้สร้างครอบสร้างครัวนี่มีจักคนซะเอื้อย
ที่ยังบ่สร้างครอบสร้างครัวนี่ยังเหลือสองหั้นแหละ
กับมีแต่เอื้อยนี่แม่นบ่ทันได้สร้าง
แม่น
ก็ถือว่า 11 คนน่ะก็สร้างครอบสร้างครัวไปแล้วเก้าเนาะ
เก้าคน
ยังเหลือสอง
เหลือสอง
แบบคือทางเอื้อยนี่ก็แต่กี้แต่หลายปีมานี่ ทางเอื้อยนี่ตั้งบ่อยากเปิดใจบ่เอื้อย คือแบบบ่มีไผเข้ามาเลย
ก็เปิดใจอยู่ แต่มันบ่มีค่อยมีไผเข้ามาเลย
โอ้ ก็คือคันสิเข้ามาบัดทางเอื้อยก็บ่มีเวลาสิลมแหน่เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเรามาอยู่บ้านแหน่ก็อีกอย่างเพิ่นก็เปิดใจแบบว่าอยากสิโอ้ลมนี่ก็แนวใดก็สิลองเบิ่งเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น โดย
<laughs> แต่เพิ่นก็ยังคือทางเอื้อยเพิ่นก็เว้าบ่เก่ง ทางสาวเหมยก็เว้าบ่เก่งแหน่
เว้าบ่เก่งแล้วบ่เคยคุย
แม่น อีกอย่างก็คือทางเอื้อยเพิ่นก็หาก็เข้ากล้องครั้งแรกเลยเนาะ ครั้งแรกครั้งทำอิฐ
ครั้งแรก
โอ
บ่จัก้สิเว้าหยัง
<laughs> ก็คือข้าวเที่ยงเอื้อยกินแล้วบ่ กินข้าวเที่ยงแล้ว
กินแล้ว
กินกับหยัง
ข้าวเที่ยงกินไอ้ ลาบปลา
โอ้ กินข้าวกับลาบปลา โอ้ ก็กินแล้วแซ่บอยู่เนาะ มื้อแลงเด้อซะกินข้าวแลงเด้
โดย ข้าวแลงยังบ่รู้สิกินหยังเลย
ยังคิดเมนูอยู่เนาะ
ยังบ่มีเมนูเลย
<laughs> จักสิกินหยังว่าซั้น คือว่าหั้นแหละ คือเอื้อยนี่ก็สิได้ไปหาเงินอยู่ไทยนี่ เอื้อยก็สิได้ไปบ่
ก็ยังบ่รู้เลยว่ะ
ยังบ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่
ยังบ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่มารอบนี้
เป็นจั่งใดน้อ ใจคือว่าเปลี่ยนแท้
มารอบนี้ยังบ่รู้ว่าสิได้ไปหรือบ่
แบบว่าเราไปหลายเราก็เมื่อย
ไปหลายปีแล้วเมื่อย อยาก
อยาก
มาพักผ่อน
พักผ่อนแบบว่าเราก็เว้าง่ายง่ายเอื้อยเนาะ เราก็ยังบ่รู้ว่าจักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนาะ เราก็ยังบ่ได้คำตอบเนาะ
แม่น ยังบ่ได้คำตอบเลย
บางเทื่อ นอนมื้อแลงใจเปลี่ยนไปมื้ออื่นก็มีเนาะ <laughs>
ว่า
แต่ว่าก็บ่ติทางเอื้อยเพิ่นไปหาเงินหาคำก็หลายละ หลายปีเนาะ
หลายปีก็เมื่อย อยากมาพักผ่อนแบบ อยากอยู่นำแม่อยู่นั่นแหน่ มีแต่ไปก็ไปหั้นนะ
เว้าง่ายง่ายก็อยากอยู่นำแม่แหน่ อยากอยู่นำครอบครัวเนาะเว้าง่ายง่ายเราไปหลายปี
อยู่นำครอบครัว
อยากมากินข้าวกินน้ำนำกัน
แม่น
อ๋อ เอื้อยเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่าจักสิไปหรือว่าบ่ได้ไปเนาะ แต่ว่าเบิ่งคือเอื้อยเพิ่นก็คือสิเมื่อยแท้ <laughs> คือสิบ่อยากไปปานใด หากก็
อืม
โอ้ ก็คือทางเอื้อยก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ทางครอบครัวเอ่ย
หะ
คือทางเอื้อยก็ ทางครอบครัวเอื้อยก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
เฮ็ด เฮ็ด
โอ้ แต่ละปีได้ข้าวหลายบ่เอ่ย
บ่ได้หลายปานใดดอก 80 90 100 นี่แหละ
โอ้ ก็สมควรเติบเดะ
อือ
80 90 100 หรือว่าปี
บางเทื่อก็ 100แล้วแต่มันเวลา
อ๋อ
ฝนฟ้านะ
ฝนฟ้าเพิ่นส่งเนาะ คันว่าข้าวงามแหน่ก็100คันบ่งามแล้วก็
แม่น ข้าวงามก็ 100คันบ่งามก็แบบปีหนึ่งก็ได้90
โอ้ 70-80 นี่แหละเนาะ 80 90 นี่เนาะ
โดยโดย
โอ้ คือว่าหั้นแหละ ทางเอื้อยเพิ่นก็อยากหาคนคุยคนลมว่าซั้นซะเนาะ อยู่มาหลายปีแล้วก็เราก็อยากสร้างครอบสร้างครัว
โดย โดย
อยากมีลูกมีเต้าเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
พอได้ใช้ว่าซั้นซะ ลูกเต้าก็
อายุมาก <chuckles>
แม่น อายุเพิ่นก็หลายแล้ว เพิ่นว่าใดก็อยากหาคนคุยก่อนว่า จักสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า ก็ยังหา ก็เลยตัดสินใจว่าลองเปิดใจเอื้อยเนาะ ฝากถึงหนุ่มหนุ่มของช่องสาวเหมยเนาะ
ฝากถึงหนุ่มๆที่โสดโสด
แม่น แล้วก็ขอโสดเอื้อยเนาะ ก็บ่ให้ว่ามีเมียแล้วมาตั๋วว่าเอ้ยข้อยโสดเด้อว่าซั้นซะเนาะ
โดย
เราก็บ่เอาเลยเนาะ ก็ขอให้เพิ่นแบบว่าเว้าแท้ รักแท้
ฮักแท้แบบ
แม่น
บ่หลอกกัน <chuckles>
แม่น ฝากถึงหนุ่มหนุ่มทาง FC ช่องสาวเหมยเนาะ ถ้าเพิ่นสนใจทางเอื้อยเพิ่น เอื้อยหม่อมเพิ่นนี่ก็ติดต่อมาได้ทางช่องสาวเหมยเนาะ แต่ว่าขอคนโสดแล้วก็รักแท้ <laughs> แม่น
มักโสดแล้วก็
เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็อยากคิดเอามาสร้าง <coughs> เป็นครอบครัวเนาะ เป็นครอบครัวแหละ
โดย
พากันสร้างกันสาแล้วเว้าง่ายง่ายเอื้อยเนาะ
ฮักกันซา
แม่น ก็คือพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
<laughs> ทางเอื้อยเพิ่นก็ ทางน้องก็สิได้ขอตัวเมือก่อนเด้อเอื้อยเด้อ เพราะว่าทางนี้ก็ถือเป็นเวลาค่ำแล้ว ย้านเอื้อยเพิ่นก็สิไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานว่าซั้นซะเนาะ ทางน้องก็รบกวนทางเอื้อยมาหลายแล้ว
โดย
ทางน้องก็สิได้ขอตัวเมือก่อน สบายดีเอื้อย
สบายดี
โดย โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปถ่ายทำทางเอื้อยหมอมเพิ่นก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะ เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นนี้ก็โสดมาหลายปีเพิ่นว่าซั้นซะ อยากหาคนมาโอ้ลมและคุยเนาะ และพาสร้างพาสานำกันเนาะ เพิ่นว่า เป็นโสดมาก็หลายปีเพิ่นว่า ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ขอคนที่ว่าฮักแท้และจริงใจเนาะ ก็ขอที่ว่าหนุ่มๆ ที่ว่าเพิ่น โอ้ย สนใจทางเอื้อยหม่อมเพิ่นเด้ว่าซั้น สิติดต่อมาทางใดน้อวะ ติดต่อมาทางช่องสาวเหมยได้เนาะ เพราะทางสาวเหมยก็พร้อมเป็นสะพานฮักให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางสาวเหมยนี่ก็สิได้แบบว่าเพิ่นสนใจ โอ้ย สนใจเด้ว่าซั้น สาวเหมยสนใจสาวหม่อมเด้ว่า โอ้ แชตมาถามเรื่องราวข่าวคราวของทางเอื้อยหม่อมเพิ่นได้เนาะ เพราะว่าทางสาวเหมยนี้พร้อมเป็นสะพานฮักให้หนุ่มๆ ทุกท่านเนาะ ที่เพิ่นได้เข้ามาอยากพูดคุยหรือว่าอยากถามเรื่องรายละเอียดทางของเอื้อยหม่อมเพิ่นเนาะ เพิ่นก็อายุหลายแล้วเพิ่นว่า อยากสร้างครอบสร้างครัว อยากมีลูกมีเต้า ทางสาวเหมยนี่ก็สิได้ขอตัวเมือเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทาง FC สาวเหมย บ่ว่าฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะ ทางสาวเหมยก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ว่าเพิ่นติดตามและรับชมช่องสาวเหมยและบ่ข้ามโฆษณา มาฮอดนี้สาวเหมยสิได้ขอตัวกลับก่อน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดี